ค่ะ สวัสดีค่ะ Baifern Pimchanok นะคะ
สวัสดีครับผมธันวาสุริยจักรครับ
ค่ะ ก็วันนี้เรามาถ่ายภาพยนตร์เรื่อง
Love Summer ครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เฟิร์นน่ะเรื่องนี้รับบทเป็นไข่มุกค่ะ ไข่มุกนี่ก็จะเป็นแบบลูกสาวเจ้าของค่ายมวยจะแบบบูบูลุยลุยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบว่ามีแบบเหตุให้เราต้องแบบมาเดินทางไปงาน Full Moon Party ด้วยกันใช่ไหม
ภูเก็ตภูเก็ตฮะใช่ครับก็สำหรับผมนะฮะรับบทเป็นจอร์จครับจอร์จในเรื่องเนี่ยจะเป็นคนไทยแต่ว่าไปใช้ชีวิตที่อเมริกาแล้วก็กลับมาเจอเพื่อนเจอเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็พากันไปเที่ยว
ใช่
Full Moon Party กันแล้วก็ในระหว่างเดินทางเนี่ยจะเจอปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็ไปเจอไข่มุกนี่แหละ
อื
ครับ
ม
อืมค่ะแล้วก็เห็นบอกว่ามีแอบปิ๊งปังใครเป็นพิเศษอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ข่าวว่า
เฮ้ย ได้ข่าวว่าพี่ธันวาปิ๊งเฟิร์นก่อนฉากแรก ฉากที่ค่ายมวยใช่ไหม
ก็ตามบทนะฮะ
อ๋อ ตามบทออกตัวแรงอ่ะ
และจริงๆเฟิร์นปิ๊งใครเปล่าคะ
อุ้ย
จริงๆเหรอฮะ น่าจะเป็นพี่ออยมั้งครับ
ไม่ปิ๊ง
โอ้ยนี่โอ้นี่ไม่จริงนี่หน้าแดงเลยนะโอ้โห
ไม่ใช่ มันตามบท
ตามบทจริงเหรอเฮ้ยแต่ตอนนี้ไม่มีบทแล้วนะทำไมหน้าแดงอ่ะ
เอ้ยง่ายแดงอะไรร้อน
โอ้ยภูเก็ตอากาศดีจะตายวิวก็สวยทำไมนะทำไมร้อนนะครับ
ธันวา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Action.
ก็
ทำไมล่ะครับ คือรถผมเสียครับ
เออรถเสียเหรอคะ คือ ซ่อมได้ค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ โอเค
Cut ครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เวลา reload
ไปถึงปิ๊งพี่ออยคะ
ทำไมอะคะ
อ่ะฮะ
มันเป็นเหมือนกับว่าตั้งแต่เฟิร์นเด็กๆเลย แล้วเฟิร์นก็แบบปลื้มค่ะว่าปลื้มแบบคลั่งไคล้มากเป็นแบบดาราผู้ชายคนเดียวที่แบบเราชอบอะค่ะ ตั้งแต่เด็กเหมือนกับดูละครพี่เขาแล้วแบบเฮ้ยชอบมากจนแบบทุกวันเนี้ยตอนที่แบบถ่ายหนังอีกเรื่องนึงเรื่องสิ่งเล็กๆก็แบบตอน cast เขาถามว่าแบบผู้ชายที่เราปิ๊งอะเป็นใครเฟิร์นก็บอกเนี่ยเป็นพี่ออยธนา แล้วก็วันนี้อยู่ดีก็แบบเฮ้ยพี่ออยจะมาเป็นรับเชิญหนังเรา แทบคลั่งค่ะ
ฮะ
อยากให้พูดถึงการทำงานกับพี่ออยนิดนึงเจอกันครั้งแรกได้ทำงานทั้งสองคนได้ทำงานกับพี่ออยเป็นไงบ้าง
คือตอนแรกเลยเฟิร์นนึกว่าพี่ออยจะเป็นคนแบบนิ่งๆแบบขรึมๆเพราะแบบไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอมาก่อนแต่พอมาเจอตัวจริงแล้วแบบขี้เล่นมากค่ะแล้วก็แบบยืนเข้าฉากเนี้ยต้องยืนใกล้ๆกันเฟิร์นก็จะแบบฟอร์มขรึมๆมาทำยืนนิ่งๆแบบไม่อะไรแล้วพอพี่เขาเดินไปค่อยแบบอ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบฟอร์มหน่อยเขิน
แล้วธันวาคะ
ก็ ตลกดีครับ
ไงกับพี่ออยบ้างพี่ออยแนะนำทริคในการแสดงอะไรบ้างไหมโดนแกล้งบ้างไหม
ก็เพิ่งเจอกันฉากแรกเองฮะ ครับ
เฟิร์นฝากภาพยนตร์ Love Summer ด้วยค่ะ นอกจากแบบนักแสดงทุกคนผู้กำกับแล้วก็ทีมงานจะตั้งใจทำให้ออกมาดีแล้ว คือ
ใช่ครับ
เรายังได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยเนาะคือเราได้เห็นทะเลภูเก็ตสวยๆ
ใช่ฮะ
เห็นภาพสวยๆ แน่นอนค่ะ
ภาพสวยๆในหนังแล้วก็ หนังของเราเนี่ยจะออกแนวแบบมิตรภาพระหว่างเพื่อนนะฮะครับ
ใช่เป็นความผูกพัน เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นมาแบบสอดแทรกแง่คิดดีๆด้วยค่ะ
ครับ
อืม ได้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ